ละเมิดคือขืนใจแต่เขาไม่ยินยอมเราอะ
ข่มขืน
เขาเขาก็มีแบบเออให้ทำให้เขาอะไรแบบเนี้ยครับ
เขาเขา
ไว้ไว้เล็บยาวมากแบบไม่
อะไรคือไว้เล็บยาววะ
ไว้เล็บยาวคืออะไร
ไม่เกี่ยวอะไรกันไว้เล็บยาว
เอาก็ใช่
อ๋อ
เกี่ยวอะไรกันไว้เล็บยาว
เอาก็ใช่
อ๋อ
ก็ใช่
อ๋อเขาเขาจะเขา
อ๋ออ๋อ
คือ
พี่หนุ่ม
คือ
พี่หนุ่มเดี๋ยวใจเย็นอะไร
ไม่นึกก่อนคือคือน้องเขาไว้เล็บยาวเขาเลยไม่ได้ทำไม่ได้ทำให้
จะดี
ใช่ครับ
เออ จะดีอยู่แล้วเชียว
แล้วก็มันก็มีครั้งต่อไปเขาก็ไปซื้อที่ตัดเล็บอะไรให้เรียบร้อยเลยใช่ครับ
เออเหรอ
ครับ
ตัดเล็บให้เออแล้วแล้วก็คือสุดท้ายก็คือขอขออภัยนะคือเขาบังคับขืนใจไหม
คืนใจครับ
เขาบังคับใช่ไหม
ครับว่าให้ทำอยู่ครับให้ทำอยู่
อ่าต้องมันต้องชัดเจนนะ บังคับนะคือคุณจะไม่ทำได้ไหมอ่ะ
ก็ก็แรกๆเขาก็งอนนะ
เขาบอกไม่ได้ต้องทำต้องนี้หรือยังไง
เขาแบบว่าเออเขาบอกว่าเขาไปฉีดเขาตอนแรกเขาเขาบอกว่ากับของผมอ่ะเขาอะจะไปทำลูก